ไปอำเภอโคกโพธิ์ชัย ระยะทาง 18 กิโล
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข229นะครับ ช่วง มัญจาคีรีโคกโพธิ์ชัยนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ มัญจาคีรีโคกโพธิ์ชัยนะครับ ระยะทางกะประมาณ 18 กิโลนะครับ 18 กิโล ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเป็นถนนสี่เลนนะครับ ที่ได้รับการปรับปรุงก่อสร้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เป็นช่วงที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มัญจาโคกโพธิ์ชัยโคกโพธิ์ชัย ช่อง สามหมอ เนาะ ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ สุดยอดนะครับ พี่น้อง ดีดีมากๆ จน บ่มีคำสิตินะครับ ดีดีก็ถนนมิตรภาพพี่น้องเส้นนี้ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางเลี่ยงทางหลักนะครับ เป็นทางเลี่ยงทางหลัก ไปกรุงเทพก็ได้ ไปโคราชก็ได้ เนาะ ถ้าไปถนนมิตรภาพก็ ถามว่าถนนดีป่ะมันก็ดีเป็นบางช่วงบ่ดีเป็นบางช่วง แต่ ไฟแดงมันหลายพี่น้อง เส้นนี้ไฟแดงหลาย ตรงก็จริงแต่ไฟแดงหลายเนาะ เข้ามาเส้นนี้ไฟแดงสิหน่อยจักหน่อยนะครับ ถนนก็ดีนะครับเพราะเป็นถนนที่สร้างใหม่ พูดฮอดสีคิ้วพี่น้อง เส้นนี้สีคิ้วก็ได้ เนาะ เอาตัวโคราชเลยก็ได้ ไปบรรจบกันกับทางด่วนสาย M6 ก็ได้นะครับเส้นนี้ นะครับถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่หลีกเลี่ยง รถติดช่วงเทศกาล นะครับ229ก็สิไปบรรจบกับ201 201อยู่วังสามหมอแล้วก็ขึ้น201ไป พูดเลยนะครับชัยภูมิ ไปจตุรัส หนองบัวโคกใส่ สีคิ้ว นะครับ ไปโคราชเลยก็ได้นะครับ229ช่วง จากมัญจาคีรีนะครับมัญจาคีรีไปหาพะยืนย้อนกลับมาหาพะยืนเขาเชียงใหม่นี่เอ้ยเขา ขอนแก่นนี่ก็ ยัง บ่ทันแล้วนะครับปรับปรุงยังบ่ทันแล้วบางหม่องยังเป็น2เลนอยู่นะครับ นี่แหละช่วงมัญจาไปหาโคกโพธิ์ชัยไปหาวังสามหมอเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เห็นทางสวยงามครับพี่น้อง ความเร็วก็ยังบ่ทันได้จำกัดไว้เนาะ เพิ่งสร้างเสร็จแล้วใหม่ๆท่านี้ป้ายจำกัดความเร็ว ก็แล่นได้ ตามอัธยาศัยพี่น้อง ตามอัธยาศัยเนาะ เต็มที่ก็สิบ่มีไผแล่นเกิน120ดอกพี่น้อง แล่นรถนะ นอกจากฟ้าวฟังอีหลีสิจังสิเหยียบ140 150นะครับ120กำลังดีนะครับกำลังดี ถือว่าเป็นการขับรถที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับความเร็ว120แต่อยากให้ปลอดภัยที่สุดก็ประมาณ100นะครับอย่าให้เกิน100เนาะเวลาเราเบรกฉุกเฉินเบรกกระทันหันมันสิได้อยู่โต เนาะ บ่ลื่นไถลบ่ เป๊ะว่าซะหมดแล้ว รถแต่ว่ารถซุมื้อนี่เขามีระบบเบรก ABS เนาะ เบรก ABS เสถียรภาพการทรงตัว เบรกส่วนใดส่วนหนึ่งมันสิบ่เป๋นะครับรถรุ่นใหม่นี่ สิบ่คือรถสมัยเก่าเฮารถสมัยเก่าเฮาเนี่ย มันก็สิเป๋คือว่าน่ะ นะครับบ่มี ABS บ่มีเสถียรภาพการทรงตัว เฮาเบรกฉุกเฉินเบรกกระทันหันมา มีส่วนเฮ็ดให้มันเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มเติมขึ้นมาอีก นะครับรถซุมื้อนี่ถือว่าดีนะครับดีมากๆ เฮาสิแล่น120 130แล่น100เฮาก็ตั้ง ไว้เลยนะครับ แล่นเท่าไหร่ นะครับง่ายๆนะครับรถซุมื้อนี่ เอามาชมเส้นทางนำกันต่อเลยพี่น้องว่ามัน มีความสวยงามขนาดใดดีขนาดใดเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเส้นทางสวยๆงามๆนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข229นะครับ ช่วง มัญจาคีรีโคกโพธิ์ชัยมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ